เป็นไงบ้างเด็ก Gen Z ช่วงนี้งานเยอะใช่ไหม เฮ้ยพี่ก็ถามไปอย่างนั้นแหละพรุ่งนี้ก็มีงานมาเพิ่มอีกวันนี้รีบเคลียร์งานเก่าให้เสร็จนะ
พี่พูดอะไรนะครับผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
พี่บอกว่าวันนี้เคลียร์งานเก่าให้เสร็จนะ
ฮะ
เฮ้ย กวนใช่ไหมเนี่ยฮะ
สวัสดีครับผมคิมฮีโร่สายแข็งประจำออฟฟิศ ดูเหมือนจะมีคนที่หูมีปัญหานะ
หรือว่า หูเราจะพังแล้ววะเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนเพื่อนคือร่างกายกำลังส่งสัญญาณเตือนแล้ว
ฮะ
งั้นเราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันครับจะได้ไม่ต้องคิดไปเอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงทศพรวิสุภการค่ะ ภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ อาการที่คนไข้เป็นนะคะ ก็คืออาการเสียงรบกวนในหูค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทินิตัสนะคะ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความผิดปกติของหูค่ะ เช่น ประสาทหูเสื่อมตามวัยนะคะ หรือว่าหูตึงจากการที่เราได้ยินเสียงดังๆมากๆเป็นเวลานานๆค่ะหรือความผิดปกติของหูชั้นกลาง และการอักเสบของหูชั้นนอก ก็ทำให้เกิดอาการนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยคนไข้จะรู้สึกว่ามีเสียงซ่าซ่าวิงวิงรบกวนอยู่ในหูโดยที่ไม่มีคนอื่นได้ยินด้วยนะคะ ส่วนวิธีการป้องกันค่ะหนึ่งเลยก็อย่าทำให้หูแก่ก่อนวัยนะคะ ออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ หลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในที่ที่มีเสียงดังๆนะคะหากไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แนะนำให้ใช้อุปกรณ์เพื่อป้องกันเสียงเข้ามาในหูเราค่ะ เช่นตัว earplug หรือว่า earmuff ที่ครอบหูนะคะ ความเครียดค่ะ กับการนอนหลับที่ไม่เพียงพอเนี่ยก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเรารับมือกับเสียงนี้ได้ยากมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็พยายามจะต้องหลีกเลี่ยงด้วยค่ะ ส่วนวิธีการรับมือฉุกเฉินในตอนนี้ หมอแนะนำให้หาที่เงียบๆสงบๆค่ะ พักกายพักใจพักสมองพักสายตานะคะ วางงานทิ้งลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เปิดเพลงเบาๆ หรือว่าเปิดเสียงธรรมชาติเบาๆ เพื่อกลบเสียงที่ดังรบกวนในหูอยู่ค่ะ และอย่างไรก็ตาม อย่าลืมไปพบแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติม แล้วก็ประเมินเรื่องการได้ยินด้วยค่ะ
ภารกิจสำเร็จ ใครที่อยู่กับเสียงดังๆแถมเครียดและไม่ดูแลสุขภาพระวังภาวะเสียงรบกวนในหูอาการคือได้ยินเสียงวิดวีดหึ่งหึ่งฟังคนอื่นลำบากแถมนอนไม่ค่อยหลับ ป้องกันโดยการไม่อยู่ในที่เสียงดังพักผ่อนให้เพียงพอจัดการความเครียดและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามหากมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับหูและการได้ยินควรรีบปรึกษาแพทย์ครับ อยากรู้วิธีป้องกันตัวเองไม่ให้ป่วยง่ายๆและรับมือกับอาการป่วยได้อย่างชาญฉลาดติดตามได้ที่ฮีโร่สายแข็งออฟฟิศสายป่วนที่ Rama Channel ครับและพบกันใหม่ตอนหน้าครับ